เจมว่าเจมไม่เหมือนแมวเลยไม่เหมือนแมวเลยถ้าเหมือนแมวก็จะเป็นแมวแบบแมวที่ไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะก็คือเจมจะนิสัยเจมว่านิสัยเหมือนหมามากกว่าเจมชอบเล่นพูดมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แมวมันก็จะแบบนิ่งๆของมันใช่ไหมซึ่งเจมทำกันไม่ได้
คิดว่าน่าจะพันยิงๆหน่อยครับชัดๆหน่อย
เป็นแมวที่เจมจะไม่ชอบอ่ะ
เออแบบว่าคนธรรมดาหึงใช่ไหมจะทำหน้าตาบึ้งเบี้ยวนู่นนี่นั่นตรงข้ามเลยอันนี้กัดเล็บบ้างหน้าสั่นบ้าง
ตอนแรกที่เจออะเจมอะกลัวเขากลัวไปเลยคือแบบว่าเหมือนถ้าเขาไม่ข้อสอบเขาคือโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิตเจมอะ
ครับก่อนจะเจอกับพวกเราในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแกมนะครับผม
ครับเจมส์ครับ
เรื่องนี้นะครับจะเป็นแบบแนวแฟนตาซีนิดนึง
อืม
เรื่องจะมีอยู่ว่าแกมนะครับรับบทเป็นเติมเต็ม จะเป็นนักเขียนการ์ตูนที่มีโลกส่วนตัวสูง
อืม
วันหนึ่งเขาได้เก็บแมวตัวนึงมา แต่แมวตัวนั้นไม่ใช่แมวธรรมดา เป็นแมวชนเผ่าหู ซึ่งสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคนได้ครับ
พอเขาเก็บแมวตัวนั้นมาเนี่ยพอเขารู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่แมวธรรมดานะมันสามารถแปลงร่างกลายเป็นคนได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตระหว่างนักเขียนคนนั้นกับแมวตัวนั้นครับแล้วก็จะเกิดความวุ่นวายแล้วก็เรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีตัวละครอื่นๆด้วยที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับซีรีส์ของเราแบบว่ามีทั้งตัวพี่ของแมวตัวนั้นแล้วก็เพื่อนของนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่าวุ่นวายแล้วก็อบอุ่นตลกสร้างเสียงหัวเราะได้มากมายครับผมในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ อืม ก็ของแกมนะครับจะรับบทเป็นเติมเต็ม เติมเต็มจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก วันหนึ่งเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย จนวันหนึ่งที่เขารักเหมียวเข้ามา เขาจะเริ่มแบบมีชีวิตสีสันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ
ของเจมส์เจมส์ก็จะรับบทเป็นเหมียวครับเหมียวเนี่ยก็คือเขาเป็นชนเผ่าหูก็คือจะเป็นชนเผ่าที่แอบแฝงหรือว่าซ่อนตัวอยู่ในโลกของเราเนี่ยมาเป็นเป็นพันๆปีใช่ซึ่งก็คือเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ใช่ก็คือหน้าตาเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าทีเนี้ยปัญหาเล็กๆน้อยๆของตัวละครบทเหมียวที่เจมส์ได้รับเนี่ยก็คือ
มีมาเป็นพันปีแล้วใช่ อืม
ชนเผ่าหูคนอื่นอ่ะเขาสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบจะเนียนไปเลยครับแบบหัวจดเท้าดูไม่ออกเลยแต่ว่าตัวเหมียวเนี่ยเขาจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าแปลงร่างเป็นคนปุ๊บเขาจะต้องเหลือหนึ่งอย่างที่เป็นแมวอยู่ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็คือจะเป็น
ไม่หูก็หาง
ใช่ก็คือถ้าเขาแปลงร่างเป็นมนุษย์ปุ๊บก็จะเหลือหูที่เป็นหูแมวอยู่ถ้าเขาอยากซ่อนหูปุ๊บก็จะเป็นหางที่โผล่มาแทนซึ่งเราก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการที่ว่าตัวละครของเติมเต็มของพี่แกมเนี่ยใช่เขาก็ช่วย
เติมเต็มต้องช่วยช่วยเขาซ่อนสิ่งหลายๆอย่างบนตัวไม่ให้แบบคนคนอื่นเห็นไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับไปหลายอย่าง
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวออกข่าวเดี๋ยวโดนตำรวจจับครับผมช่วยยังไงเดี๋ยวต้องไปดูในเรื่อง
สำหรับแกมนะคิดว่าเติมเต็มเป็นคนที่แบบมีบาดแผลอะไรในใจที่แบบไม่กล้าจะไปสื่อสารคนอื่นอยู่ใกล้คนอื่นกับคนเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะมีใครเพราะว่ากลัวช้ำใจเหมือนในอดีตนะครับ
ในอดีตเจออะไรมา
อย่าไป spoil
อ๋อสำหรับเจมเจมคิดว่าตัวบทเหมียวเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ ปล่อยวางในหลาย ๆ เรื่องครับหมายถึงว่าไม่ต้องไปคิดเยอะใช้ชีวิตให้สนุกกับมันใช่แบบว่าเวลาจะทำอะไรเราไม่ต้องไปคิดว่าแบบเอ้ยมันจะหนึ่งสองสามไหมถ้าเราอยากทำเราก็แค่ทำไปเลยถ้ามันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถูกไหม
ที่จริงพี่ว่ามันเป็นตัวแทนของความ innocent นะ
อ่าใช่ก็คือเป็นเหมือนเด็กอะครับเด็กเป็นเด็กตัวละครเด็กตัวหนึ่งเลยที่แบบว่าเขาพร้อมที่จะสนุกไปกับทุกสิ่งที่เข้ามาซึ่งบางอย่างเขาไม่รู้หรอกว่ามันเครียดหรือว่ามันปัญหาที่เขาเจอมันยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่สำหรับเขาเขาแค่คิดว่าเออถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็แค่ยิ้มหรือเราแค่หัวเราะไปกับมันเราก็แบบเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะผ่านตรงนั้นไปครับใช่
อืม เหมือนเป็นเด็กใสๆครับอายุประมาณสิบสี่สิบห้า
ใช่
ซึ่งเราทำได้ไหม
ทำได้เจมทำได้ทำได้ครับทำ
ใสมากใส
ทำได้เหมือนตัวเองเลยอืมเจมว่าเจมไม่เหมือนแมวเลย ไม่เหมือนแมวเลยถ้าเหมือนแมวก็จะเป็นแมวแบบแมวที่ไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะก็คือเจมส์จะนิสัยเจมว่านิสัยเหมือนหมามากกว่าเจมชอบเล่นพูดมากอะไรเงี้ยครับแต่แมวมันก็จะแบบนิ่งๆของมันใช่ไหมซึ่งเจมทำกันไม่ได้แต่คือถ้าถามเจมอะเจมคิดว่าเจมไม่เหมือนแมวเลย
ถ้าแกเป็นแมวตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะพัน ยิงๆหน่อยครับเชิดๆหน่อย
เป็นแมวที่เจมจะไม่ชอบอ่ะ
เออแบบว่าเป็นแมว fierce ๆนิดนึง
อืม
ติดๆนิดนึง ถ้าความแตกต่างคิดว่ามันน่าจะเป็นความสมจริงขึ้นซึ่งสมจริงหลายๆด้านเช่นด้านการแสดงอารมณ์อะไรพวกเนี้ยครับตัวการ์ตูนอ่ะถ้าใครเห็นอนิเมะครับมันจะแบบว่าตาวาวหัวหมุนได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้ครับแต่ว่า
เอ้ยเราก็ทำอย่างนั้นนะเหมือนกันนะ
เราทำแต่ว่าเราอะเล่นใหญ่แล้วแต่เราไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอนิเมะไงมันจะมีความสมจริงด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่ตาเรายังเท่าเดิม อืม
คนเราตาแบบครึ่งหน้าไม่ได้ไงฮะเออ
อ่าถูกถูกถูก
เราก็เบิ่งสุดแล้วนะพี่พูดความแตกต่างไปแล้วอะความเหมือนบ้าง
ความเหมือนก็คือตัวละครเหมือนกันครับผมมีตัวละครที่เหมือนกันแล้วก็เหตุการณ์เหตุการณ์หลักๆในการ์ตูนเนี่ยก็จะยังมีอยู่ในเรื่องด้วยครับแต่ว่าอาจจะเอามาดัดแปลงตามแบบว่า
เหมือนกัน
location หรือว่าตามแบบว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ในสถานการณ์นี้ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นความเหมือนแต่ที่เหมือนกันอย่างคือสนุกเหมือนกันแน่นอนครับ
อืม
เหมาะกับใครเหรอก็น่าจะเป็นดูได้ทุกวัยเลยเจมว่าคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้สูงอายุวัยรุ่นดูได้หมดเลยครับก็เป็นซีรีส์ที่ภาพรวมเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดู
อืม แต่ด้วยความว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบมาจากอนิเมะด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะแบบว่ามีความ comedy มีความน่ารักของตัวการ์ตูนด้วยครับผม
ก็จะได้เห็นแบบว่าตัวละครเนี่ยเล่นใหญ่ overacting ครับผมตลกมากครับ
โหเล่นใหญ่จริง วิธีละลายพฤติกรรมนะครับแคปคิดว่ามัน บางทีต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบตอนที่แบบเราไม่ได้อยู่ในคลาส acting อะไรพวกเนี้ยครับหรือเวิร์กช็อปหรือว่าการแสดงเพราะว่าบางทีการที่เราอยู่กับคนเยอะๆอะเราสื่อสารกันไม่ได้เต็มร้อยเพราะฉะนั้นมันแบบบางทีเออบางทีนัดกินข้าวอะไรพวกเนี้ยทำให้เราสื่อสารกันได้ดีขึ้นเยอะครับอาจจะเป็นเหมือนคนละคนกับการที่อยู่ในกองกับการอยู่ข้างหลังได้เลยครับอ่ะเจมส์
คล้ายกันครับก็คือตรงนี้พี่แกพูดก็คือ
อย่าลอกอย่าลอกเอาอันใหม่มา
ไม่จะจะบอกว่าเจมเห็นด้วยก็คือหมายถึงว่าตรง
ไม่ไม่ไม่
part ที่ไม่ได้อยู่ใน part การทำงานที่แบบว่าเวลาเรานอกรอบแบบไปกินข้าวกันหรือว่าไปเที่ยวกันเงี้ยก็จะช่วยได้เยอะครับที่แบบจะเป็นการละลายพฤติกรรมของเราเพราะว่าเจมกับพี่แก๊ปอะแบบส่วนตัวนิสัยส่วนตัวแบบต่างกันแบบฟ้ากับเหวขาวกับดำเลยก็คือเขา
พี่เป็นขาว
จะสีอะไรก็เอาไปเถอะอยากเป็นสีอะไรเป็นเลยแต่จะเป็นสีตรงข้ามก็คือ
เออ สีลุ้ง
ได้
ต่อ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 
โอเค ก็คือเนี่ยเขาเขาจะเป็นคนพูดน้อยแล้วก็จะนิ่งๆใช่ไหมกลับกันเนี่ยก็จะเป็นคนแบบพูดมากแล้วก็ชอบแกล้งขี้เล่นอะไรเงี้ยครับก็คือมันต่างกันมากซึ่งตอนแรกที่เจออะเจมส์กลัวเขากลัวไปเลยคือแบบว่าเหมือนถ้าเขาไม่ข้อสอบเขาคือโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิตเจมส์ใช่ไม่เจมพูดเจมพูดคำนี้จริงๆก็คือเหมือนแบบคือเจมว่าเจมเข้ากับคนง่ายใช่ไหมเวลาเวลาเจอคนอะไรเงี้ยเจมก็เคยเจอคนนิ่งๆมาแต่ว่าเขาคือคนที่เจมแบบพอกลับมาต้องมานั่งปรึกษาพี่ปรึกษาเพื่อนทำไงดีวะแล้วแบบคุยกับนักแสดงคนอื่นด้วยพวกพี่ปออะไรพวกเนี้ยแบบทำไงดีเราถึงจะแบบว่า
คำคมนะเนี่ยเออ มันหล่อจนน่าตกใจอะไรเงี้ยเครียด
มันไม่เออโอ้โหไม่ใช่เลยจ้ะก็คือเจมมากลัวว่าถ้าเราเล่นกับเขามากเกินไปเนี่ยเขาจะรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ก็ซึ่งตรงที่พี่แกบอกว่าเวลาเราไปคุยหรือว่าไปเจอกันนอกรอบอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยทำให้แบบสนิทกันได้มากขึ้นแต่ว่าส่วนหนึ่งบทเรียนจาก acting class ก็ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะเจมว่าเพราะว่ามันจะทำให้แบบเราได้ทำในสิ่งที่ในชีวิตจริงเราไม่ได้ทำแบบเช่นการจับหรือการสัมผัสอยู่ดีไปนั่งจับหน้าเงี้ยในชีวิตจริงเราคงไม่ได้จับใช่ซึ่งตัว acting class มันเหล่านั้นมันก็ช่วยในระดับหนึ่งครับ ที่จริงถ้าถามเจมว่าซีนไหนที่ชอบที่สุดเจมชอบหลายซีนมากที่แบบว่าเออเรารู้สึกว่าพอตอนออกไปแล้วมันน่าจะแบบสนุกหรือแบบคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวที่แบบเจม based on ที่ตัวเองเล่นนะเวลานั้นที่แบบเราจำความรู้สึกตอนนั้นได้เป็นซีนหนึ่งครับอยู่ที่ทะเลแบบว่าเป็นซีนที่ตัวละครเหมียวเนี่ยเขาแบบเขาขอบคุณตัวละครของพี่แก๊ปก็คือเติมเต็มเนี่ยว่าแบบเออขอบคุณหนึ่ง สอง สามนี่นั่นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นคิวที่เราถ่ายมาแบบใกล้ปิดกล้องแล้วก็คือเหมือนแล้วเราใช้เวลาถ่ายทำนานเพราะฉะนั้นเหมือนเจมกับพี่แก๊ปแล้วก็นักแสดงพี่ๆทีมงานคนอื่นก็เหมือนแบบผ่านผ่านแบบอะไรมาเยอะมากเราเลยสนิทกันแล้วแบบซึ่งซีนนั้นอ่ะตอนที่เล่นเจมจำได้เลยว่าเป็นซีนที่แบบไม่ต้องบิวอะไรตัวเองมากเลยเหมือนแบบเราเรารู้สึกแบบมากๆกับซีนนั้นแบบถึงแม้แบบ
อืม
dialogue ที่พูดไปมันจะไม่ได้ดูเป็นซีนยิ่งใหญ่มันเป็นซีนเล็กๆซีนเดียวเองครับที่แบบเออแต่ว่าเจมรู้สึกว่าเออมันเป็นซีนที่ดีอะแล้วแบบเจมคิดว่าคนดูดูก็น่าจะแบบสัมผัสได้ถึงแบบสิ่งที่แบบเจมกับพี่แก๊ปต้องการที่จะแบบสื่อออกไปใช่ดีมากๆครับ
อืม ครับก็สำหรับแจมนะครับซีนที่ตัวเองคิดว่ามันสนุกแล้วก็ชอบนะน่าจะเป็นซีนที่แบบเป็น comedy ตัวเองอ่ะที่จริงเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่ามีจังหวะ comedy เยอะขนาดนั้นซึ่งเรื่องเนี้ยเล่น comedy กับทั้งเรื่องอะครับก็เลยคิดว่าเออจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเราหึงเขาเราหึงเหมียวก็จะแบบว่าคนธรรมดาหึงใช่ไหมจะทำหน้าตาบึ้งเบี้ยวนู่นนี่นั่นตรงข้ามเลยอันนี้กัดเล็บบ้างหน้าสั่นบ้างแบบ
ลองลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดู
ลองลองลอง
คือมันจะมีแบบว่าหึงหน้าเดียวไม่ได้นะหึงมันต้องมีสามสี่หน้าในในในฉากเดียวครับเออก็ต้องลองไปดูกันดูครับก็อยากจะฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Meow Ears Up ไว้นะครับผมชื่อไทยคือน้องเหมียวในห้องของผมครับ
นักแสดงทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในบ้านเราที่แบบว่าเออแบบว่าทำมาจากการ์ตูนแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะครับตอนดูสนุกไปกับมันก็พอเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสนุกกับมันมากๆตอนที่ทำงานก็อยากจะให้คนดูเนี่ยได้รับในสิ่งที่พวกเรารู้สึกกลับไปใช่ใช่ครับก็ไม่ต้องคิดเยอะครับขอให้สนุกก็พอพวกผมก็ดีใจแล้ว
อืม ความสุขที่เราได้มาครับ ก็นอกจากนี้นะครับสามารถติดตามพวกเรานะครับผ่านทาง แอท อาร์ ของมีเดียว่าทางเหมียวเซียอัพครับแล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวพวกเราด้วยเนาะอันนี้ของแก๊ปนะครับชื่อกิติแก๊ปครับ
ของเจมส์ J A M E S underscore P P T ครับ
ครับผมอย่าลืมมาติดตามกันนะครับ
ครับผมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ช่อง madan.fun ด้วยนะครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ